เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะครับผม เช้านี้ที่แปลงหญ้าของเราเหมือนเดิมนะครับผม ส่งครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ วันนี้แต่ยังไม่ตก เมื่อวานก็ตกทั้งวันนะครับ เข้าแปลงนี้แล้วนะครับหญ้า ไป 2 วันแล้ว ไปถึงนู่นแล้ว จะถึงอาทิตย์ไหมเนาะ แล้วเอาหญ้าใบข้าวเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ หญ้าใบข้าวเพิ่มเติมสำหรับอาหาร รวม หญ้ารวมเลย เป็นหญ้ารวมเลยนะครับ เต็มถุงไหม สามสี่กอง โอ้ ดินพังหมด ได้เนเปียกับใบข้าวนะครับผม เดี๋ยวสายๆ จะไปแปลงนู้นนะครับ ไปบ้านสวนนะครับ จะไปปลูกไม้ จะไปดูหญ้าด้วย หลายวันแล้วไม่ได้ไปนะ ฝนบ่อยขนาดนี้นะ จะครบเลยวะหญ้า นี่ของเราที่ตัดให้ยายกำไรชุดก่อนก็ยาวแล้วนี่ ยาวแล้ว รุ่นเดียวกันยายกำไร ไป ขนขึ้นรถก่อนนะครับผม โอ้โห นี่ต้องเคลียร์หลายอย่าง ขยะก็มาแล้ว เหลือแต่มูล ปุ๋ยเอาออกเหมือนกัน เต็มล้น ฝนตกด้วย หลังจากเอาขยะไปทิ้งแล้วก็กลับมาลงเอาหญ้าด้วยนะครับ เอาหญ้ามา เอาปุ๋ยออกไปแล้ว ให้อาหารไว้ก่อนนะเช้านี้ เดี๋ยวจะออกไปบ้านสวน ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ นี่ ข้างหน้ากันนี่ นั่นแหละ เออ กินหญ้าใบข้าว หญ้ารวม หญ้ารวม เดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะออกไปบ้าน ไอ้สวนนี่ดูหญ้า ปลูกต้นไม้ต่อ ไป ให้กินไว้ก่อน พอกินไหมวะวันนี้ เออ เละหมดเลยนี่ เอ๊ะ พอกินไหม ค่ำค่อยว่ากันอีก จะพอไม่พอ มาดูแปลงหญ้าแล้วครับ โอ้ เขียวมากเลย ต้นไม้มาปลูกด้วย กินข้าวเสร็จก็ออกมา <laughs> เฮ็ดกันไล่ขาเนาะ <laughs> เอามาทำไมนี่ ไอ้เนี่ย รองเท้าเนี่ยเอามาทำไม ไป ลงไป เพื่อได้ตัดหญ้าด้วย น้ำขังเฉอะแฉะเลยนะครับผม มีน้ำขัง คนปลูกก็ปลูกไปต้นไม้ ไปลงไปดูหญ้าเนเปียก่อน อ้าว ลืมอันนี้อีกแล้ว โอ้ ใบข้าว น้ำเซาะหมดแล้ว ตออ้อยแตกหน่อแล้ว หญ้าใบข้าว เขียว ตรงบริเวณเขียวก็เขียว ตรงนี้ไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นเลยตรงนี้ เอามาโรยใหม่บ่ ตรงนี้พอได้กินแล้ว กลับมากินอีก ตรงนั้นกับตรงนี้ ทำไม เป็นยังไงงงเหมือนกัน บางอันก็ยาวไว ตัดหลังเขาเองคือยาวไว งงเหมือนกัน ที่สั้นก็สั้นอยู่อย่างนี้ น้อย จะได้กินง่ายอยู่บ่ ใบข้าวนี่ ไอ้นี่ของน้องพันธุ์สูงอยู่ ยัง สำหรับผมก็ยังเลยเด้อ ยังไม่พอกินหรอกนี่ ใบยังไม่เหลืองเลยนี่ ของน้องพันธุ์นี่ เจ็ดแถวแรกนี่ โอ้ เขียวตึ๊บ น้องพันธุ์ เจ็ดแถว จะได้กินก่อนเขาแหละน้องพันธุ์ พลายบุญโชคนี่ เจ็ดแถว แอนนาซีนี่ ยังไม่ได้กินง่ายหรอกแอนนาเอ้ย ดูท่านี่ ปลายตุลานะมั้ง นี่ แอนนาวายุ 22 เขียวอยู่เลยนะครับ 22 แถว ถึงนี่ ป้ายชื่อก็ลางหมดแล้ว เลือนหมดแล้ว นี่ที่น้องพันธุ์ตัดไปหลังสุด ต้นกล้วยก็ไม่ใหญ่ไปไหนเนาะ ต้นกล้วยเนาะ ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะ ต้นกล้วย ไม่ยืดไม่ใหญ่ไปไหน โอ้ หญ้าตีนตุ๊กแก นี่เอาเครื่องตัดหญ้ามาว่าจะเอาอะไรนี่ เอาหญ้านี่บ่นี่ เอ๊ะ ตรงนี้มันตัดหลังเขานะนี่ ทำไมยาวไวแท้นี่ ยังไง ทำไมยาววะ จะเอาอันไหนดี เอาอันไหนดี ดู นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ โอ้ มันต้องกะเกี่ยวขนาดนี้มันถึงจะนั่น ถึงจะอ่อนเนาะ โอ้ มาเอานี่แหละ ตรงนี้ กินถึงจะอ่อน เขียวอ่อน เย่ ล่าสุดก็เอาตรงนี้นี่เอง นี่นะ อ่อนๆ เลย กำลังดีเลยนี่ นี่ ทำไมมันยืดไวกว่ากันฮะ ฮึส ฮึส โอ้ หญ้าตีนตุ๊กแกนี่ เอามาปล่อยใส่เลยนี่ ดึงอีก แฉะหมดแล้ว นี่หญ้าตีนตุ๊กแก ยังได้อยู่ โอ้ น้ำขัง พักเหนื่อยก่อนนะครับ ได้หญ้าไปถุงหนึ่ง ทำความสะอาดไปด้วย ต้นแค ต้นแคสูงเลยต้นนี้ <laughs> แล้วตัดให้มันต่ำเลยเนาะ พอได้บัง ตอนเช้าหรือบังแดด เขียวดีอยู่นานี่ มองไปทางไหนก็โอเคอยู่เขียว แต่หลังจากปีใหม่ไปเด้อ โอ้ย จะกลับมากินหญ้าใบข้าวทางนี้แล้วนี่ เคลียร์ทางนู้นให้หมดก่อน แล้วมาเอาทางนี้แหละ กินตอนอ่อนๆ นี่แหละ จะได้กินดี ปล่อยให้แก่มากเดี๋ยวก็จะกินแต่ปลายอีก ที่ขอบๆ นี่มัน ขอบๆ นี่มันขึ้นไวกว่านี่ ตรงที่น้ำไหลลงไปนี่ หรือยังไงนี่ ตรงนู้นก็แคระกระแด้งดู ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ยังอบอ้าว มาอีกวัน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ